เราแตะมันไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือ
เวลาขึ้นเห็นไหมผมใช้แรงเหลือทั้งตัวเนี่ยยัดเข้าไป สิ่งที่ผมไม่ต้องการนะครับ คือ ไม่ต้องไปสงสัย ถ้าเกิดคุณเอียงตัวเนี่ยมันไม่มีแรงดันขึ้นหรอกนะครับ เพราะว่าถึงเวลาแล้วเวลาเขาตกมาเนี่ย สังเกตไหมผมใช้วิธีการเหมือนตอนไหน เหมือนตอนผมทำฮีล ผมส่งสะโพกส่งไหล่ไปข้างหน้า เพราะว่าถ้าผมอยู่กับที่เขาตกเข้ามา จากสูงก็ถึงยกง่ายขึ้นเพราะแรงเยอะ เพราะฉะนั้น
แต่จำเป็นมีดเหมือนมีดพับ
ไหนๆก็หนีไม่ได้ถอยไม่ได้เป็นระยะนั้นหนีครับเราทิ้งน้ำหนักพยายามที่จะ กวาดไว้ที่ต้องสูงไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันต่ำ มันเข้าแค่มือ มันขยับเข้าหาหน้าเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาใกล้ๆช่วงศอกเราเสียเปรียบเชิงกลน้อยกว่าถูกไหมครับสองทำไมมือผมต้องสูงขนาดนี้ สมมติอีกฝ่ายตัวสูงกว่านะตบลงมา
ก็คือลักษณะก็คือ
ผมว่ามือโยนแล้ว ไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปมองเขาตกเข้ามาผมยัดถ้ามันยุบมันยังโดนแค่หน้าผากไม่ทำให้เราได้ ถ้าเราสงสัยไปมองหนึ่งเลยกระดูกสันหลังเราเป็นตัว S นะครับดูชัดๆเขาตกเข้ามา มันต่ำใช่ไหมจริงๆมันยังต่ำอยู่ใช่ไหมครับยกมือขึ้นสูงมันยังต่ำอยู่ ผมเอียงเรียบร้อยเลยครับ ไม่ต้องเอียงเด็ดขาดห้ามเอียงเด็ดขาดทำตัวให้สมดุลที่สุดแล้วยัดสูงเลยนะครับสังเกตไหมตะกี้มือผมยกเข้ามายังโดนแค่หน้าผากถ้าผมไม่มองเป็นไงป้าเข้าหน้าผม
กี่นิ้วกี่นิ้วอะไรแต่ผมจำไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ตกแล้วนะ ไม่ต้องแรงมากพี่ เราเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ
ผมรู้แค่